สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ อ่ะไปฟังเขาก่อนนะคะ
ยิงนี่ก็คือ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านช่องที่กันเนาะ
อือฮึ
แล้วก็
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ที่เราชแนล
ค่ะ
อืม
หมดพื้นเดอร์ป้าคำใสกกอก
ครับ
ค่ะ
ไทยบ้านนอกเด้อครับ
ค่ะ
พอดีผมนั่งอยู่เพิ่นบอกว่า
อืม
ให้เว่าให้ฟังแน่
เออมันคาใจเนาะ
คื อเฮาก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปปกติเนาะ แล้วก็ ช่องนั้นก็ มาถ่ายคลิปช่องนี้ก็มาถ่ายคลิปความคืบหน้าของบ้านลุงพันธ์นะครับ
ค่ะ
เฮากับบ่จักรายละเอียดก็ตามที่เห็น
ค่ะ
ทีนี้มี FC นะครับ เพิ่ <coughs> นชื่อว่าคุณต้นอ้อนะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นในคลิปนะเพิ่นเห็นในคลิปเห็นโครงเห็นอันนี้มันยังไม่มีการก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมไปจากเทื่อนะ
ค่ะ
ครับ ผมก็เลยว่าเราก็รอจังหวะเวลาเนาะแต่ทางเอื้อยเพิ่นเห็นแค่ในคลิปหรอก เพิ่นก็เลย สั่งของมาให้เลยนะ
อืม
เราก็ไม่รู้เราก็
เรียบร้อยนะคะ
ไม่คาดคิดนะว่ามาได้แบบไหน แล้วหลังจากที่เพิ่นสั่ง อะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ สั่งของสั่งอะไรแล้วบัดนี้ร้านเพิ่นจะมาส่ง ร้านเพิ่นจะมาส่งของนะเพิ่นจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยร้านจะมาส่ง
อืม
นะครับซึ่ง เบอร์ ไลน์ของไทยบ้านนอกหรือกับโทรศัพท์ก็ผมก็เคยแจ้งพี่น้อง FC ไปเนาะ
อืม
เพิ่นก็โทรมาแจ้งว่าจะมีรถ จากร้านวัสดุมาส่งของเด้อ ผมก็ เอาส่งของอะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้สั่งเนาะ ก็เห็นโครงบ้านโครงหลังคาแต่ว่ายังไม่ได้ก่อสร้างเพิ่มเติม เพิ่นเลยสั่งมาให้ <coughs> ให้มาสร้างเพิ่มเติมนะ ก็เลยแบบว่าไม่ มาได้อย่างไรแล้วก็ไม่คาดคิดนะครับว่า เพิ่นสั่งมาให้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับคุณต้นอ้อ นะครับที่เพิ่นอยู่ที่กรุงเทพ นะครับเพิ่น มีน้ำจิตน้ำใจก็คืออยากให้ได้ที่พักอาศัยอยู่
ค่ะ
นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขออำนวยพรให้คุณต้นอ้อนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะในทุกๆช่องนั่นแหละ นะครับรวมถึงพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปนะครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ก็ สาธุสาธุครับประมาณนี้ครับผมก็ดีอกดีใจเนาะ นะครับเห็นรถเพิ่นมาเพราะว่าเราก็ไม่ได้สั่งแต่พอดีทางพี่อาชัยเพิ่นก็บอกอยู่ว่าจะมีทางท่านผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นจะ ไป สั่งวัสดุมาให้ นะครับ เราก็เลยไม่ได้ประสานกันเพราะว่าผมไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนว่าทาง คุณต้นอ้อเพิ่นจะสั่งของมาให้นะครับเพิ่นก็มาแบบ
จู่โจม
แบบอัน เซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิดแบบ
เซอร์ไพรส์เลย เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
อันนั้นเลยนะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับเพราะว่า เพิ่นสั่งร้าน